ข้าวโพด
ข้าวโพดพวกข้าวโพดถั่ว ตัวนี้น่ารัก
ไม่กินเหรอ
ให้ตัวอื่นกินบ้างไหมอีอ้วน
นี่ต้องเดี๋ยวเราจับเอง เปียแบบ
ให้มันไม่รู้นะว่าคืออะไร
อ่ะ กระโดดกระโดดอย่าเพิ่งไม่ให้มันกินอย่างนั้นดิมันกระโดดขึ้น มีคะ
มี มา โอ้ยเอ้ย ไอตัวเนี้ยย่างกินหมดเลยว่ะ
มันไม่กัดมันไม่กัดอย่าไปกลัว
โอ้ยที่มือแบบนี้กูก็ไม่กล้า
เออ หมดละ นี่ไม่กลัวอ่ะเร็วลูก
อ้าวไหนมันจะปีนอ่ะ
เดี๋ยวมันปีน
อีอ้วนนี่กินเก่งสุดเลย
แกต้องป้อนกับมือที่เพื่อนมันไม่กิน
หนูนี่ลูกนี่
เฮ้ยแค่ตัวเล็กมากกว่าตัวเล็กมากแบบไม่เอาอ่ะ
กินเก่งสุดฤทธิ์
แกต้องป้อนกับมือ
ถ่ายนี้เร็ว นี่ย้อนอ้าปากนะ
อม
ไม่กัดมันน่ารักดี
มาโอ้ใหม่มา
หมดแล้วหมดแล้วมันตามอ่ะมันรู้เรามีไม่มี
อ่ะเร็วอ่ะเร็ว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 
อะไร เอามา
หมดแล้วลูก
เอาไหม
หนึ่งสองสาม
ขอดูรูปเลยแหละ
หนึ่งสองสามเปียไม่ได้หรอก
มันมีนมด้วยนะ
เปิ้ลที่นี่ชื่อว่าอะไรครับ อัดวิดีโออยู่
ชื่อว่า
แป้นเกรด
ว้าย บ้านเกต
แป้น
บ้านเกตอะไรสักอย่างอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
แกะเต็มไปหมดเลย
แป้นเกรดคอฟฟี่
แล้วเราก็ไม่กินอาหาร เป็นแกะกันไปครับ
ไปกิน
มากินข้าวกันแล้ว
เฮ้ยตัวนู้นปีนตัวนู้นปีนข้างบนเลย
ข้าว